เปิด นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เราสั่ง สินค้าออนไลน์ครับเป็นทีวี 40 นิ้วนะฮะ ดูซิว่าจะประทับใจไหมกับแบรนด์ไฮเซนนะฮะ นี่ อันนี้เป็นขาตั้ง อยู่ฝั่งนี้ ร้อย ตั้งเอาไว้ก่อนเพราะ อยู่ฝั่งนี้ เนี่ยดูหน้าจอสำคัญมากครับฝั่งนี้ โอเค อ๋อสายไฟเขา built-in มาเลย สายไฟแบบไม่ได้ถอด โอเค การลองเสียบปลั๊กเลยครับ เดี๋ยวลากไปใกล้ๆ เสียบนี้มันติดหรือเปล่า รีโมทอะไรอยู่ไหนเนาะ
รีโมทอะไร
รีโมท มาแล้ว
ต้องมีรีโมทให้ด้วย
อยู่ในกล่อง
โอ้มาแล้ว
โอเค แสดงภาพ ภาพเสียงพร้อมโอเค เต็มไม่มีปัญหาครับ very good เยี่ยม
นะ
ครับผม โอเค ปิดก่อนเลยครับแล้วเดี๋ยวเราใส่ขาตั้ง ทุ่นแรงหน่อย ถึงอย่างฮะ โอเค
ตัดให้เรา
มันแสดงว่ามันสุดมาแล้วแก๊กแก๊กแก๊กนี่คือตัดป้องกันเกลียวหวานน็อตหวานอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าว่าเราไม่มั่นใจเราก็เอาตัวนั้น หรือให้เบอร์มันแข็งขึ้นนิดๆแล้วลองอัดลองขันต่อดู ไปได้ไหม แต่ว่ามันกลัวแล้วนะก็นี่ฝา นะ เราแค่ตึงมือแค่นั้นนะครับว่า โอเคแล้ว
ตัวมันก็ไม่หนักเท่าไหร่นะ
ใช่ ประมาณนี้อันนี้